วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
สวัสดีครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะเป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน้องเป่าอาจารย์แขกเนี่ยไปไลฟ์สดนอกสถานที่เพราะอาจารย์แขกได้ลงไปเสกพระที่ภาคใต้
ถูกต้อง ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานก็เพิ่งไปวันเสาร์ก็ไปที่ยา
ใช่แล้ว
วันอาทิตย์ระยองวันจันทร์ระยอง
ถูกต้อง
อาจารย์นี่เดินสายเสกเยอะมากครับช่วงนี้
ตลอด จ้ะ
ธุรกิจในการเสกพระเยอะมากต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ค่ะ
แล้วก็อากาศมันเปลี่ยนแปลงครับสมาชิกก็ช่วยดูแลสุขภาพด้วยนะครับส่วนวันนี้วัตถุมงคลต้องบอกก่อนว่าโคตรไฮไลท์มากนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรือเสาะได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับ ก็วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับรายการมันตระสยามเป็นประจำสัปดาห์เหมือนทุกๆครั้งแล้วก็ เราจะลงอยู่ใน EP ของ รายการมันตระสยามในทางทุกช่องทางพร้อมกับ Facebook Fanpage ทางทุกช่องทางด้วยเหมือนกัน วัตถุมงคลประจำวันนี้นี่เป็นวัตถุมงคลที่เหมาซานให้ความสำคัญกับ เรื่อง พลังงาน ในธรรมชาติของวิชาเหมาซาน พลังงานที่ส่งผลเข้าหาคนโดยตรงก็คือพลังงานเทพอย่างที่เราเคยได้บอกไปแล้ว ส่วนพลังงานที่ส่งผลให้พลังเทพมีพลังอีกทีหนึ่งเนี่ย วิชาเหมาซานเรียกว่าพลังพูด หลายๆคนเนี่ยพอพูดถึงคำว่าพลังพูดที่ผ่านมาแรกๆก็อาจจะกลัวๆกันหน่อย แต่พอได้เอาวัตถุมงคลในรายการมันตระสยามที่เป็นวิชาพลังพูดไปใช้ ก็ได้เห็นผลไปตามที่ทุกคนอยากได้ แล้วก็เป็นไปตามที่เพจแนะนำ ก็เลยทำให้สมาชิกรายการมันตระสยามเนี่ยเข้าใจถึงพลังงานพูดมากขึ้น แต่หลายๆคนเนี่ย เกิดความสับสนว่า ทำไมการตกกระทบของพลังงานเช่นการส่งเสริมพิฆาตทำลายบั่นทอนตามหลักของห้าธาตุ ถึงไม่เหมือนกับพลังงานธาตุทั่วไป คือพลังงานธาตุทั่วไปเนี่ยก็คือเป็นพลังงานของอย่างที่เราบอกว่าเป็นพลังงานเทพเช่นไฟให้กำเนิดดินดินให้กำเนิดทองทองให้กำเนิดน้ำน้ำให้กำเนิดไม้ ไอ้กฎนั้นคือเป็นกฎห้าธาตุส่งเสริมพลังงานเทพหรือส่งเสริมพลังงานสิ่งมีชีวิต ก็คือเกิดจากการสะสมพลังแล้วแล้วก็เป็นไปตามวัฏจักรของวันเวลา แต่พลังพูดไม่ใช่แบบนั้นพลังพูดเนี่ยต้องใช้เวลาสะสมเป็นล้านปี ก็คือเป็นหลักหลายล้านปีขึ้น ถึงจะทำให้สิ่งเหล่านั้นมีพลังใน สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีพลังของพลังพูดได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วก็ยากแต่สิ่งที่มองเห็นได้อย่างง่ายๆอย่างหยกที่เราใส่เนี่ย หยกเนี่ยเกิดจากพลังพูดที่สะสมกันเป็นระยะเวลาหลายล้านปี จนมีความแข็ง จนมีความแข็งจนมีรูปลักษณ์และเกิดความแข็งเกิดการตกผลึกเป็นล้านปีและหลายล้านปีจนกลายเป็นแข็งเป็นหิน หยกชนิดนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่สะสมพลังงานพูดเอาไว้ แบบค่อนข้างรุนแรง หรือมีพลังพูดแบบเต็มที่ สิ่งเหล่านี้แหละที่มีการตกกระทบเป็นล้านล้านปีเช่นฟอสซิลสะเก็ดดาวหรืออัญมณีต่างๆที่เราจะเห็นว่าอัญมณีเอามาส่งเสริมพลังงานชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังพูด ที่สร้างในรูปลักษณ์ของวัตถุมงคลในรายการมันตระสยาม มันก็เปรียบเสมือนเป็นการเอาพลังของพูดมาให้ตกผลึกเป็นล้านล้านปี แต่วิชาของเหมาซานเนี่ย ที่ว่าในเรื่องการบังคับวิชาพลังงานพูดมันไม่จำเป็นต้องรอเวลาเป็นล้านปีแต่ว่ามันมีเทคนิค หรือการเรียนหรือการสร้างพลังพูด ที่เอามาใช้ในระบบของวิชาเหมาซาน ได้อย่างเห็นผลโดยไม่ต้องรอเวลาการสะสม นำซ้ำเนี่ยด้วยการตกผลึกของบุรพาจารย์หลายๆรุ่น ทำให้พลังพูดเนี่ยที่เหมาซานสร้างขึ้นมาส่งผลเข้าหาสิ่งมีชีวิตหรือคนเป็นแบบรุนแรง ยกตัวอย่างเช่นที่เราเคยออกไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นพูดหกสายน้ำ พูดหกสายน้ำเนี่ยที่เราเคยออกไป เราจะเห็นว่าคนที่พกพูดหกสายน้ำอยู่เนี่ยจะได้จังหวะและโอกาสเข้าหาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อันนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกสำหรับวัตถุมงคลในแนวของวิชาสายจีน ซึ่งสร้างมาในรูปลักษณ์ของวิชาสายไทยแต่เอามาใช้ได้อย่างรุนแรงเหมือนกัน และเป็นไปตามคัมภีร์โบราณแล้วก็บุรพาจารย์บอกมาว่าผู้สายน้ำพกเอาไว้ติดตัวเนี่ยทำให้จังหวะและโอกาสที่มีเข้าหาเรามีมากขึ้น เพราะน้ำในหลักวิชาจีนทั่วไปที่ใช้ส่งเสริมเนี่ยมันมีแค่น้ำอิมกับน้ำเอียงก็คือน้ำพลังอิมกับน้ำพลังเอียง แต่วิชาพูดเนี่ยก็คือวิชาการคำนวณพลังงานพูดพลังงานของธาตุน้ำมีมากถึง6สาย ก็คือมีมากถึง6รูปแบบ ยกตัวอย่างเช่นเราทำงานหนึ่งงานเนี่ยเราไม่สามารถ จะทำด้วยเรื่องเดียวได้เช่นเราเปิดบริษัทเนี่ยเห็นชัดเจน บริษัทต้องมีอะไรมีผู้จัดการ มีรองผู้จัดการมีหัวหน้ามีพนักงานมีขนาดพนักงานก็ต้องมีหัวหน้าพนักงานต้องมีแผนกซ่อมบำรุงต้องมีตำแหน่งแผนกการตลาดการขายมีสารพัดเยอะแยะมากมายรวมกันถึงกลายเป็นบริษัทหนึ่งบริษัท เหมือนกันการที่เราพกผู้สายน้ำเนี่ยแทนที่ว่าก่อนหน้านั้นที่เราออกผู้สายน้ำเพราะว่าแทนที่เราจะมีรายได้ทางเดียว เราก็จะมีรายได้หลายๆทางเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นภูตสายน้ำเมื่อหลายๆเทปที่แล้วที่เราออกไปเนี่ย คนพอสมาชิกรายการมันตระสยามเอาไปใช้มันก็เลยได้เกิด ความเห็นผลที่หลากหลายมากขึ้น แต่ส่วนวัตถุมงคลวันนี้ก็เป็นภูตอีกเช่นกันเหมือนกันแต่เป็นภูตที่กินพลังงานธาตุทอง ไม่ใช่ภูตธาตุทองนะภูตชนิดนี้คือภูตที่กินพลังงานธาตุทอง ส่งเสริมเข้าหาสิ่งมีชีวิตหรือคนเป็น ภูตกินพลังงานธาตุทองในวิชาเหมาซานเนี่ย ก็คือเป็นภูตที่ ทำให้พลังงานธาตุทองที่มีมากเกินไป ถูกจัดการและมีน้อยเกินไปถูกเสริมสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นพลังงานถามว่ามีมันจะเป็นข้อดียังไงกับสมาชิกที่พกวัตถุมงคลภูตธาตุทอง ข้อดีก็คือว่าพลังงานภูตธาตุทองเนี่ย ถ้าเราพกติดตัว ทุกขลาภจะหายไปเช่นคนถูกหวยแล้วเป็น ได้ทุกขลาภมีโชคลาภแต่เสียเรื่องอื่น มันก็จะหายไปเวลาเรามีโชคลาภเราก็จะไม่เป็นทุกขลาภก็คือ การที่เป็นสมมติเราถูกหวยเป็นจำนวนมากแต่สุขภาพเสียรถชนความสัมพันธ์แย่ก็คือเกิดมาจากพลังงานธาตุทองในตัวเราเยอะเกินไป อันนั้นก็ถือว่าต่อให้คุณถูกหวยเป็นพันล้านแต่เลิกกับเมีย อย่างที่เห็นในหลายๆในทางช่องทางในโลกโซเชียล คนถูกหวย60ล้านผัวเมียเลิกกันแบ่งเงิน พอเงินมาความสัมพันธ์แย่ตามหลักวิชาจีน พอได้เงินมาปุ๊บทั้งที่ไม่ได้กินไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรมากมายแต่สุขภาพแย่เป็นโรคไม่สบายแปลกๆบ่อย เราจะเห็นว่าคนที่สุ่มเสี่ยงในการถูกหวยเยอะๆมันก็ไม่ใช่ดีเพราะมันบ่งบอกถึงว่ามีพลังงานธาตุทองที่อยู่รายล้อมตัวเรามากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจีนเขาเอาอะไรที่เป็นกลางคำว่าเอาอะไรที่เป็นกลางก็คือ ของสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้ามีมากไปก็ไม่ดีมีน้อยไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยภูตธาตุทองถึงมีความจำเป็น ที่เราควรจะต้องมีเอาไว้ติดตัวเพราะว่า ภูตธาตุทองเนี่ย เป็นพลังงานที่ เราให้ความสำคัญในวิชาเหมาซานเนี่ยให้ความสำคัญ ถึงขั้นที่ว่า ยอมที่จะไม่มีโชคแต่ขอสุขภาพดี ในสมัยอดีตวิชาฮวงจุ้ยถูกจัดให้สุขภาพดีและความสัมพันธ์ของลูกหลานดีเราจะเห็นว่าสุขภาพคนจีนสมัยก่อนวางฮวงจุ้ยเน้นสุขภาพ เน้นความสัมพันธ์ในครอบครัว เน้นความสามัคคีปรองดองในบ้านอันนั้นคือเป็นการจัดการของพลังงานธาตุทอง ในวิชาฮวงจุ้ยคนการจัดการพลังงานธาตุทองเลยเด่นชัดมาก โดยการบังคับทางลมลมคือพลังงานธาตุทอง ลมคือจังหวะและโอกาส ในวิชาจีนโบราณอภิมหาปรัชญาถึงบอกเป็น keyword ว่าวิชาที่ส่งผลกับ สิ่งมีชีวิตหรือคนถูกเรียกว่าห่วงกับจุ้ย ก็คือลมกับน้ำ การบังคับลมก็คือการบังคับพลังงานที่จะพุ่งเข้าหาเรา ส่วนการบังคับน้ำก็คือการบังคับพลังงานให้พลังงานลมให้หยุด โดยมีวิธีการดูลมน้ำใต้ดินและน้ำบนดิน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญกับพลังงานชีวิต ในหลักของวิชาพิมหาปรัชญาจีนที่เรียกว่าเต๋าเหมาซานที่เราพยายามถ่ายทอดให้สมาชิกหลายๆคนฟัง ก็คือสิ่งที่สำคัญเนี่ย มันก็มีแค่ห่วงกับจุ้ยที่เป็น keyword ที่เรารู้กันมาเป็นร้อยๆปี แต่สิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือพลังงานภูตของเหมาซาน พลังงานภูตของเหมาซานเนี่ยมีผลในเรื่องของ การ เจรจาการใช้ปาก มีผลในเรื่องของโชคลาภมีผลในเรื่องของการเงิน ที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ภูตทองเนี่ยภูตกินพลังทองเนี่ย เราวางแผนเอาไว้ว่าเราจะออกหลังจากเดือนกุมภาปีหน้า เพราะว่าด้วยการที่เราดูดาวเนี่ยเรามองว่ากุมภาปีหน้าเกิดปัญหารุนแรง โดยเฉพาะที่มีปัญหาเรื่องการเงิน การเงินไม่ใช่จะมีมากไปแต่การเงินมันจะมีน้อยมากจนเงินไม่มีจังหวะและโอกาสเข้าหาคนเลย เราก็เลยมองเห็นว่าไม่รอถึงกุมภาแล้ว ไม่รอถึงกุมภาแล้ว เราเลยตัดสินใจเอาภูตกินพลังทองซึ่งเป็นทั้งภูตที่กันและแก้พลังงานสุขภาพ ก็คือสามารถในวิชาเหมาซานเนี่ย ภูตกินพลังทองแก้โรคระบาดได้ นี่เรื่องจริงนะภูตกินพลังทองแก้โรคระบาดได้ เพียงแต่สมัยก่อนเขาเขียนลงกระดาษเหลือง คือเอาไว้แก้โรคระบาดได้ ก็คือสมัยก่อนเขาเขียนแล้วก็เอามาเผาหูกินหูอะไรเงี้ยแก้โรคระบาดเผาหูรอบเมืองอะไรเงี้ย เพื่อแก้โรคระบาด แต่ถ้าเราศึกษา สาธารณสุขเราจะรู้ว่าพวกพลังงานเชื้อโรคแพ้ธาตุไฟโดนไฟก็ตายหาหมด ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก่อไฟเอาไว้แล้วก็ทำให้โรคระบาดมันถูกทำลายไป แต่สิ่งที่เราจะต้องระวังมากๆกับสมาชิกรายการมันตระสยามทุกคนควรจะต้องระวังมากๆคือ ต่อไปเนี่ยเงินจะหายากขึ้นมาก สุขภาพจะแย่ แม้กระทั่งบริษัทโรงงานก็ ซัพพลายเออร์อาจจะต้องปิดตัวได้ตอนนี้ พม่าปิดประเทศแล้ว มาเลเซียปิดประเทศแล้วยังไม่เปิดประเทศเลย จีนเปิดประเทศเป็นบางช่วง แต่ความสุ่มเสี่ยงอยู่กับประเทศโลกที่3ที่รับของจากจีน ไม่สามารถรู้ว่า ของที่จีนส่งมาจะมีเชื้อโควิด -19 หรือเปล่า อย่างคราวที่แล้วที่เคยมีข่าวออกมาว่าปลาแซลมอนติดเชื้อโควิด -19 ได้ ของอาหารการกินหลายๆอย่างเป็นพาหะนำเชื้อโควิดได้เพราะเกิดการแช่เย็นมาในเนื้อสัตว์หรือเนื้อรูปพรรณต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเทศไทยถึงคราววิกฤตรุนแรงถึงขั้นปิดประเทศทุกคนเตรียมตัวเลย เตรียมตัวในที่นี้เงินมีเงินอาจจะไม่มีค่าก็ได้ คุณมีเงินอาจจะไม่มีอะไรให้ซื้อกินก็ได้ ต่อให้คุณกลับไปอยู่บ้านนอกคอกนาที่คุณอยู่ โรคระบาดมันอยู่ในอากาศทั่วไปคุณซุ่มเสี่ยงแก่การเป็นโรคระบาดแน่ ในวิชาเหมาซานในสไตล์ของรายการมันตระสยาม เราก็พยายามเฟ้นหา วิชาที่เอามาใช้ในเรื่องของทุกเรื่องให้สมาชิกรอดตายจากสถานการณ์ทุกสถานการณ์มาตลอดเวลา ในระยะเวลาที่เปิดรายการมันตระสยามมาปีนี้เข้าปีที่6สมาชิกเนี่ยอยู่กับรายการมันตระสยามไม่มีใครแย่ ถ้าคุณเชื่อรายการมันตระสยาม ส่วนใหญ่ที่แย่ที่เห็นก็คือโผก็คือมาแล้วก็หายหายแล้วก็มาแย่แล้วก็กลับมาพอดีขึ้นแล้วก็หายคืออันนั้นมันเป็นวัฏจักรของดวงคนที่คุณอาจจะต้องไปฝ่าฟันและเจอปัญหากับชะตาชีวิตที่แก้ยาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูรายการมันตระสยามมาทุกเทปหรือติดตามในทุกช่องทางเนี่ย คุณจะรู้เลยว่า เอาไม่ได้คุยนะ รายการมันตระสยามเนี่ย ไม่ใช่ที่หนึ่งใน กรุงเทพปริมณฑล ในเรื่องศาสตร์ของการดูดวง แต่ถ้ามึงเทียบกับประเทศไทยรายการมันตระสยามเนี่ยที่สุดในประเทศแล้ว ไม่มีหมอดูคนไหนหรอกบอกเองได้ว่าพลังงานต่างๆที่อยู่รายรอบตัวเองทำให้เองซวยได้คือสิ่งไหน ไม่มีอาจารย์คนใดหรอกที่สามารถดูได้ถึงขั้นว่า เองทำสิ่งไหนแล้วชีวิตจะพลิกผัน บอกเลยกูท้าเลยไม่มีถ้ามีไปเรียกมากูอยากเจอเหมือนกัน แต่ที่ผ่านมาไม่มี อาจารย์แขกในเมื่อวานนั่งคุยกับ VIP คนหนึ่งดึกถึงเกือบเที่ยงคืน ก็นั่งคุยกันก็ถามมาว่ามึงว่ากูเป็นยังไงมั่ง อาจารย์เก่งไม่เก่งผมไม่รู้นะแต่ผมรู้ว่าวิชาฮวงจุ้ยอาจารย์แปลก กูก็เลยโม้ใส่มันไปเลยว่า คือ วิชาฮวงจุ้ยกูเนี่ย กูสามารถบอกได้ว่าสินแสแต่ละคนใช้หลักวิชาอะไรดู หลักวิชาที่เขาใช้ดูเนี่ยหลักในการคำนวณหลักในการปฏิบัติการใช้พื้นฐานในกฎต่างๆที่เขาใช้กูบอกถึงที่มาที่ไปถึงรากฐานวิชาเขาได้ว่ามาจากสำนักไหนในยุคไหนใช้ยังไงคำนวณยังไงแล้วมีผลยังไง กูสามารถบอกทุกคนได้หมดเลย ให้มึงบอกชื่อมาครับมันก็เอ่ยชื่อบางคนหนึ่งเป็นสินแสดัง ค่าตัวในการเป็นที่ปรึกษาในแต่ละบริษัท ในแต่ละเดือนอยู่ในหลักแสน ถึงในหลายแสน บางบริษัทถึง 2-3 ล้านเลยสินแสคนเนี้ยแล้วเป็นสินแสที่เก็บตัวเงียบเพราะอะไร เพราะไม่จำเป็นต้องออกมาโม้ เขามีรายได้ของเขาแน่นอนเป็นไว้ไปที่ไว้เนื้อเชื่อใจของ คนมีเงินทั่วประเทศ ไอ้คนเนี้ยมันก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้สินแสที่ด้วยนะ
ครับ
ใช้สินแสคนนี้ด้วยมันก็ยังบอกว่าแต่วิชาอาจารย์เนี่ยแปลกพอมันบอกชื่อมากูบอกเนี่ยมันใช้แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมบ้านมึงมันแก้แบบนี้ใช่ไหมเนี่ยมันทำแบบนี้แบบนี้อันนี้คือเขาทำประมาณปีนั้นปีนั้นปีนั้นใช่ไหม เนี่ยแต่ผมชอบอาจารย์แขกตอนนี้อาจารย์แขกรู้หมดเลยว่าเขาทำยังไง ผมบอกกูก็เลยบอกใช่แต่มึงเชื่อไหมไม่มีใครบอกถึงหลักวิชากูได้เลยสักคนว่าวิธีการคำนวณยังไง เหตุผลเพราะวิชากูไม่ใช่วิชาที่มึงมีขายในท้องตลาด
อืม
ที่มึงคนธรรมดาทั่วไปแล้วมึงจะหาเรียนได้
ใช่
แม้กระทั่งปัวหยี่8ตัวที่มึงใช้กันทุกวันเนี่ย มึงยังดูได้ไม่เท่ากูเลยเพราะความที่ว่ากูของกูมีลึกมากกว่ามึงเยอะมาก
อืม
กูก็เลยอธิบายมันไปเมื่อวาน แล้วก็ดีจังหวะว่ากูก็เลยพูดว่า มันถามเศรษฐกิจจะเป็นไงเพราะว่าการตลาดอะไรก็คำนวณมากูบอกไม่รู้หรอกนะแต่ถ้าถามกูตอนเนี้ย วันที่25 ตุลาที่จะถึงเนี่ย คือถ้าประเทศไทย วิกฤตยังไงก็คือวัดกันที่วันนั้นแหละ
วันที่มาตุลาเนี่ยฉัน
วัดกันที่25 ตุลา แล้วก็หลายๆคนบอกว่าเนี่ย สินแสโหน มักจะมาพูดว่า เนี่ยเห็นไหมดวงเมืองบอกว่าช่วงนี้เป็นการแตกหักช่วงนี้มีการวิวาทเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้ามึงเรียนฮวงจุ้ยชั้นสูงหรือเรียนดวงจีนชั้นสูงหรือเรียนโหราศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวิชาชั้นสูงมึงจะรู้เลยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามกลไกของพลังงานธรรมชาติจริง แต่มันเกิดขึ้นมาจากว่าอย่างมึง รู้จักอะสินแสหรือโหรหลวงคนนี้
ครับ
มันดูแล้วว่าดาวช่วงนี้เป็นช่วงดาวที่ก่อเกิดภัยพิบัติได้
ครับ
ไอ้มึงทำการนะ ก่อม็อบช่วงนี้
อืม
แต่ถ้ามึงดูให้ลึกไปกว่านั้นมึงจะเห็นเลยว่าดาวขุนพลหรือดาวจอมทัพ
ยังอยู่
ในเรื่องนั้นน่ะมันมีอำนาจมาก
อ๋อ
มึงทำให้ตายมันก็ไม่ชนะหรอก
คือไม่สำเร็จอันนี้ไง
ไม่สำเร็จหรอก
อืม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันพยายามบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นไปตามดาวนะนู่นนี่
อืม
แต่ในความเป็นจริงที่มองให้ลึกกว่านั้นมันเกิดมาจากมนุษย์รู้โหราศาสตร์แล้วทำไปตามฤกษ์
อืมอืม
แต่ยังใช้ไม่เป็นจริงไม่เหมือนขงเบ้ง
อืม
ขงเบ้งนี่มันวางแผนดูดาวเป็นหลักดูสิ่งทุกอย่างรอบตัวทำอะไรไม่เคยมีความผิดพลาด
อืม
เพราะมันดูละเอียดมาก มนุษย์ปัจจุบันนี้ดูวิชาโหราศาสตร์ของทุกๆสำนักเนี่ย มันดูได้แบบมุมกว้าง มันไม่ได้ดูได้แบบเจาะจงหรือละเอียดลึกเหมือนกับวิชาเต๋าเหมาซานที่เราใช้อยู่ กูก็เลยบอกไปว่ามึงระวังเลย เพื่อการที่ดีที่สุดมึงเอาหูธาตุทองหูพูดพลังทองอะไรเนี่ยพกติดตัวไว้เยอะๆเพราะอะไรเพราะปีหน้าปีฉลูแล้ว
ใช่
ใช่
ปีนี้ปีชวดปีหน้าเข้าปีฉลู หูพลังงานทองพูดทองต่างๆเนี่ยมีพลังงานสูงมาก มีพลังงานสูงมากและพูดกินพลังทองเนี่ย ก็มีพลังงานดุจเดียวกันกับพลังปีหน้าจังหวะและโอกาสของปีนี้และปีหน้าและอีกทุกๆปีในวงรอบอีก20ปีเนี่ย ไอ้ภูตกินพลังทองเนี่ยใช้ได้แบบรุนแรงเลย แต่หลัง20 ปีไปเนี่ยอาจจะใช้พลังงานได้อ่อนลงเหลือประมาณสัก 70% จาก100เพราะฉะนั้นถ้ามึงใช้ตอนเนี้ย20 ปีมึงสบายมาก
คุ้ม คุ้มอืมคุ้ม
บางคนบอกใจครับหุยมันทำไมมันใช้ได้แค่20 ปีเอง ไอ้ห่าคนเขารวยกันจริงๆอ่ะเขาพลิกกันแค่เดือน
อืม
ใช่
เดียวเนี่ย
ใช่
ถูก
ไม่ใช่เป็น10 ปี
ใช่
ใช่
ที่กูเห็นแต่ละคนที่มาตัดสยามเนี่ยแย่มาเป็น10 ปีไอ้เป่าดูดวงให้เดือนเดียวพลิกชีวิตกันทั้งนั้นเลยคือมันไม่จำเป็นต้องไปนั่งเป็นรอเป็นปีขอให้สิ่งที่นั้นเป็นของจริงและพิสูจน์ได้
ใช่ใช่อาจารย์พูดถูกใช่
เราก็เลยตัดสินใจที่จะออกคูพูด กินพลังงานธาตุทองประจำวันนี้
อืม
ในเราสร้างอยู่ในรูปลักษณ์ของก้อนทอง มันจะเหมือนก้อนทองมันจะเหมือนเรือสำเภาจีน
ค่ะ
ก็คือมันเป็นเชิงรูปลักษณ์ของวัตถุมงคลที่นำพาชีวิตไปสู่จุดหมาย
อืม
สิ่งที่เห็นชัดแน่ๆเลยก็คือจังหวะและโอกาสในชีวิตเกี่ยวกับพลังงานธาตุทองจะมีมากขึ้น บางคนบอกไม่มีโชคไม่มีเงิน การเงินหน้าเดียวอะไรพวกนี้มันจะเพิ่มจังหวะและโอกาสในชีวิตเพิ่มมากขึ้น ส่วนสิ่งที่ตามมาก็คือบางคนได้โชคและจังหวะและโอกาส เหมือนกศิลาเนี่ยถูกหวยประจำแต่ความสัมพันธ์ไม่ดีอย่างเงี้ย กูเห็นถูกหวยแต่เดี๋ยวไอ้นะ คนนั้นทะเลาะกับคนนี้ทะเลาะกับคนนั้นทะเลาะกับคนนู้นคนนู้นไม่พอใจคนนี้เห็นไหมมันบอกว่าธาตุทองเบิบเยอะพลังงานและความสัมพันธ์ มันจะแย่แต่มันบรรลุกว่านั้นอาจารย์คะไม่เป็นไรหนูเอาตังค์อย่างเดียว
อืม
ไม่เอาผัวหนูเอาตังค์ คือจริงๆมันไม่ใช่แต่มันว่าในเรื่องความสัมพันธ์หลายๆอย่าง ถ้าเราเลือกได้เราขอเลือกในฉบับที่ว่าทำทุกอย่างแล้วดี กว่า อันนี้คือหูพูดพลังงานทองหรือพูดกินธาตุทอง จะทองแข็งทองอ่อนทองนิ่มทองย้อยทองอะไรใช้ได้หมด
ใช้ได้ทุกดีถี
ไม่เป็นไร
ใช่ใช่
ใช้ได้ทุกดีถีค่ะ
ว่าแล้ว สารพัดทองเนี่ยก็คือไม่ว่าจะทองแข็งทองอ่อนทองย้อยทองนิ่มทองลบโคตรนะไม่เกี่ยว ใช้ได้หมด
ใช้ได้ทุกทิศทีอาจารย์
ได้ทุกดีถีเลย
ได้ทุกดิถีเพราะในทุกดิถีต้องมีพลังงานธาตุทอง
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นพลังพูดไม่เหมือนพลังเทพ
ค่ะ
พลังเทพโดยเฉพาะพลังเทพของซาฮะบางชนิดเนี่ย มันอาจจะรุนแรงกับฝั่งที่เป็นดิถีรุนแรงได้แต่พูดไม่เกี่ยว
อืม
พูดไม่สนดิถีพูดมาทุกเทปเลยเรื่องเนี้ย
อืม
ไอ้เรื่องพูดกับดิถีดวงเนี่ย
ใช่
อืม
ถูก
คือ พูด ไม่มีผลกับดิถี เดี๋ยวต่อไปถ้าใครให้กูพูดอีกกูจะจดแล้วจะปรับตังค์ <laughs> ไม่พูดเล่นๆเอาให้สนุกกันดีกว่า
ค่ะ
ก็เป็นไปตามนั้นราคาก็องค์ละ 1,000 บาท
1,000
วิธีการรู้ยังไงว่าหูพูดนี้ส่งผลกับเราแล้ว มึงได้ไปมึงเขย่าดูก่อน
เสียง
มันมีกิ่งข้างในเขย่าดูก่อนแล้วพกติดตัวไว้
ถ้าเสียงดังขึ้น
ถ้ามึง ใกล้ๆวันที่16ใกล้ๆวันทักวันที่11อะไรเงี้ย
อืมอืม
รักวันที่11อะไรเงี้ยหรือมึงลองเขย่าดูวันไหนเสียงดังมากๆไปซื้อหวย
อืมอืม
ค่ะ
แสดงว่าเราเชื่อกับเขาคือเขาเริ่มส่งผลเราแบบรุนแรง
อืม
ถ้ามึงใช้ติดตัวมันจะดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นไปเรื่อยๆมันจะดังจนถึงจุดของมันเลยแต่ถ้ามันถึงวันหนึ่งวันใดมันดัง
ครับ
แล้วมันกลับมาเบาเนี่ย
อืม
แสดงว่ามึงไม่ได้พกถ้ามึงพกติดตัวมันจะดังอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นวัตถุมงคลที่ทดสอบได้และทดลองได้จริง ก็คืออันนี้องค์บูชาองค์ละ 1,000 บาทบูชาได้เลย บูชาได้เลยก็คือแล้วแต่ดวง ว่ามึงจะได้หรือไม่ได้จำนวนไม่บอกก็แล้วแต่ละกัน แต่บอกเลยว่าด้วยความที่มันเป็นมาตราสยามและพูดอันนี้ทุกคนต้องใช้เนี่ย มันจะกลายเป็นแย่งกันหนำกันแน่
ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ที่กูจับโทรศัพท์ยังเร่งไลน์มาหากูเลย อันนี้คือพูดพลังงานธาตุทองของวันนี้ ก็เทปนี้ก็ว่าในเรื่องพูดพลังงานธาตุทอง ส่วนใครสนใจวัตถุมงคลต่างๆก็ไปดูใน ทุกช่องทางของรายการมันตระสยาม
ค่ะ
ส่วนเพราะฉะนั้นนี่ก็วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ